มาแล้วน้องนุ่นมาแล้วจ้า
มองจ้อง มา สบตาถึงกับละเมอ
เกี่ยวกันแล้วจ้า
เธอสวยนักหนักหนา ทำกฤษดาพลัำเพลอ คิดถึงจังยามไม่ได้เจอ อยากบอกเธอว่ารัก หมดใจ
หากเป็นบุญหนุนนำทำมาแต่
มาแล้ว
ปางไหน ให้พี่ได้เป็นยอดรัก ไม่หนี จากไปไหน รักทุกวันไม่ผันแปรเปลี่ยนไป หนึ่งในใจ คือพี่ แน่นอน
กูพระเอกนางเอกเกี่ยวกันครับเรื่องนักบุญใจบาป
พี่มีใจ รักจริง รักยิ่งไม่หลอกไม่หลอก
ให้บุพเพ นำพา รักกฤษณาแน่นอน
รักนุ่นจังปักใจไม่จากจร
น้องจะเลิกนอน ไม่มี คู่ใจ
ยามคู่เนชนก โลกนี้ช่าง
และยังสดใส
สดใส
ปากหวานจริงๆพี่จ๋า รักกฤษณาหมดใจ
บอกแม่คุณพี่รักนนกว่าใคร
พระเอกในใจ กิดดาคนเดียว
นี่คือพระเก้าสงครามและคุณหญิงนวลจันทร์ครับ
เมื่อเธอมองจ้อง มา สบตาถึงกับละเมอ เธอสวยนักหนักหนา ทำกฤษณาพร่ำเพลอคิดถึงจังยามไม่ได้เจอ อยากบอกเธอพี่รัก หมดใจ
หากเป็นบุญหนุนนำทำมาแต่
โอ้ยจุบแล้วจุบแล้ว
ปางไหน ให้พี่ ได้เป็นยอดรัก
ถ่ายตอนจุบไม่ทัน
จะไปไหน รักทุกวันไม่ผันแปรเปลี่ยนไป หนึ่งในใจ คือพี่ แน่นอน
แน่นอนนะ
แน่นอน
พี่มีใจ รักจริง รักยิ่งไม่หลอกไม่หลอน
ให้บุพเพ นำพา รักกฤษณาแน่นอน
รักนุ่นจางปักใจไม่จากจร
น้องจะเลิกงอน ไม่มี กวนใจ
ยามกูเนชนก โลกนี้ช่างสดใส
ปากหวานจริงๆพี่จ๋า รักกฤษณาหมดใจ
บอกแม่คุณที่รักนุ่น ว่าคลา
มีเล่นลูกเล่นด้วย
ย
ลูกคอสิครับลูกเล่นลูกเล่น
พระเอกในใจ
นั่นเล่นกลับเล่นกลับ
กินดา คนเดี
ขอเสียงกรี๊ดให้กับเขาทั้งสองหน่อยครับ
ยว
นี่คู่รักทั้ง หน้าเวทีและในเรื่องนี้ครับ
จูบยาวๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ทุกวันนี้ชีวิตของเราทั้งสองคน อยู่เคียงข้างกันเป็นเวลานาน วันนี้ พี่พระกล้าสงคราม ให้สัญญากับเจ้านวลจันทร์ พี่จะสัญญาว่า จะดูแลเจ้าอย่างสุขสบาย เจ้าไม่ต้องห่วง ในวันข้างหน้า ลูกของเราทั้งสองคน จะต้องอยู่อย่างสุขสบายอย่างแน่นอนนวลจันทร์
พี่กล้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่พิสูจน์ให้นวลจันทร์ได้เห็นแล้ว
ขออนุญาตรับรางวัลสักครู่นะครับ
กราบขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ น้องนุ่นและน้องนุนะครับ เก้าอี้ข้างหลังนะครับทางวัดเราเปิดโอกาสให้นั่งได้เลย แล้วแต่ท่านจะทำบุญเลยครับ วันนี้มากันอย่างหนาแน่นอบอุ่นใจจริงๆครับ
เนอะ
น้องนุ่นไปรับรางวัลนะฮะสาวน้อยมาให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกวันนี้ฉันมีความสุขดี
นวลจันทร์
เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนดี แต่มีอยู่แค่เรื่องเดียวที่ยังเป็นตราบาปอยู่ในใจของนวลจันทร์นั่นก็คือเรื่องแม่ หากแม่ชาตินี้นวลจันทร์ไม่ตายซะก่อน นวลจันทร์อยากจะให้พี่ ไปกราบเท้าขอโทษแม่ คงไม่มากเกินไปใช่ไหม
พี่รักเจ้า สิ่งใดในใจเจ้า ที่มันทุกข์ใจ พี่จะแก้ให้มันทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวหรอกนะ สักวันหนึ่งถ้าพี่มีเวลาว่างเราทั้งสองคนจะไปก้มกราบแม่ เพื่อเป็นการขอโทษ แต่ว่าวันนี้ เจ้าต้องอยู่บ้านดูแลตัวเองให้ดี เดี๋ยวเย็นนี้พี่จะกลับมา เพราะบัดนี้มีคำสั่งของพระองค์ท่านสันติชัยราชา ให้พี่พระเกล้าสงครามขึ้นสู่ท้องพระโรงหลวง ไม่รู้ว่ามีธุรกิจสิ่งใด แล้วพี่จะกลับมา
ฉันจะทำสำรับกับข้าวไว้รอพี่ รีบกลับมานะจ๊ะ
ทำกับข้าวไว้รอ
โชคดีนะ
จบฉากของคู่พระนางเกี้ยวกันครับ
พระกล้าสงครามขึ้นเฝ้าองค์สันติ
จบฉากของคู่พระนางน้องนุ่นน้องนุกเกี้ยวกันนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะฮะ
ชัยราชาครับ